ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงหนุ่ยนำเพลงของทางคนด่านเกวียนมาฝากกันนะครับ ชื่อเพลงกุหลาบปากซันนะฮะ มีเพื่อนๆขอมากันนะครับ เพลงนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ เคยแต่ฟัง คนด่านเกวียนแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะฮะ เอ่อจะ สาธิตวิธีการตีคอร์ดนะครับ แล้วก็จะบอกว่าคอร์ดมันมีอะไรบ้างนะครับ ในอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะดาวน์โหลดจากของกีตาร์ไทยมานะฮะ ผมคิดว่าคอร์ดมันไม่น่าจะ work เลยนะฮะ ไม่ work เลย ผมก็มาใส่คอร์ดเอาใหม่ คอร์ดมันถี่ยิบเลยครับ ถึงจะเป็นเพลงนะฮะ เดี๋ยวจะบอกว่ามันมีคอร์ดอะไรแล้วก็ตียังไงนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นนำ Capo มาคาด fret ที่สองนะครับ คาด fret สอง เล่น D minor ตีคอร์ดอย่างนี้นะครับ แดนดินถิ่นไกล เลือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้าแสนงาม หากไผได้เห็นจะมัวลงไฟฝันพะวงลงติดตาม สาวเอ่ยสาวงาม งามเหลือใจ งามจริงดังคำเขาชม หากใครไม่สมชื่นชมกับน้องสมใจ อายขอไฟฝันแต่นางเดียว บ่ขอของเกี่ยวยิ่งอื่นใด เฝ้าแต่ลงไหลไฟฝันใจ ปอง โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากซันที่อายยังไฟไม้ปอง ใจ อายหวังคู่เคียงประคอง กุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงคำลงน้ำสัน โอ้บอกพี่คันน้ำสันไหลผ่านไหลดี และเห็นหมู่สาวเจ้าล่องลอย หมู่ป้ายายน้อยลอยเล่นกี สิ้นแสงสุรีสุดสีแสงจันทร์ <coughs> ครับเพื่อนๆ เพลงนี้นะฮะ ผม เลือกใช้ตีจังหวะลักษณะนี้ จะเล่นออกมาในแนวเร็วนิดนึงนะครับ เร็วนิดนึง แล้วคอร์ดก็จะ อัดเข้าไปเต็มที่เลยนะครับ คอร์ดของเขาที่ดาวน์โหลดมาไม่ผ่านสักอันเลยนะครับ ไม่รู้เขาเล่นยังไงกันคอร์ดแบบนั้น <coughs> เพื่อนๆดูนะครับ จังหวะเป็นอย่างนี้ G ลงไปแล้วก็เบส แดนดินถิ่นไกล ฮะเริ่ม เอ เซเว่น เลยนะครับแดนดินถิ่นไกล เรือตา D minor อยู่สุดนภา A มีดอกฟ้า B flat มีดอกฟ้าแสนงาม แดนดินถิ่นไกล เรือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้าแสนงาม หากไผได้เห็นหากไผได้เห็นลง F เลยครับ หากไผได้เห็นจะมัวลง ไฟฝันพะวงลงติดตามสาวเอ่ยสาวงามงามเหลือใจ ลง D minor ลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเดี๋ยวดูใหม่นะครับ <coughs> แดนดินถิ่นไกล เรือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้าแสนงาม หากไผได้เห็นจะมัวลงไฟฝันพะวงลงติดตามสาวเอ่ยสาวงามงามเหลือใจ แล้วจริงดังคำเข้าชม หากใครได้สมชื่นชมกับน้องสมใจ อ้ายขอไฟฝันแต่นางเดียวบ่ขอของเกี่ยวยิ่งอื่นใดเฝ้าแต่ลงไหลไฟฝันใจปอง โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากซันที่อ้ายยังฝันหมายปอง ใจ อ้ายหวังผู้เคียงประคองกุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงคำรงน้ำสัน ผู้บริคันน้ำสันไหลผ่านใสดี และเห็นหมู่สาวเจ้าล่องลอยหมู่ป้ายายน้อยลอยเล่นกีดินแสงสุรีสดสี แสงจันทร์ โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากซันที่อายยังฝันมาให้ปอง ใจ หวังผู้ เคียงประคองกุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี น้ำแรงคำลงน้ำสั่น โอ้คำน้ำสั่นไหลใสดี และเห็นหมูสาวเจ้าร่องลอยหมู่พายน้อยน้อยเล่นทีทิ้งแสงสุรีสดสี แสงจันทร์ ครับ เพื่อนๆ ก็ตีจังหวะลักษณะนี้นะครับตีจังหวะลักษณะนี้ไปเลย แล้วแต่เรานะครับเราจะเล่นช้าเล่นเร็วเล่นยังไง คอร์ดอัดแน่นๆอัดเยอะๆเข้าไปนะครับ <coughs> ก็ การ intro ไม่ได้แกะให้นะครับเพื่อนๆ เล่นลักษณะนี้นะครับ ผมคิดว่าพอใช้ได้นะครับเล่นลักษณะนี้ คอร์ดแต่ละวรรคนะเพื่อนๆมันเป็นอย่างนี้นะ แดนเริ่มเล่นนะครับแดนดินถิ่นไกล ลง เอ เซเว่น นะครับ เรือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้า B flat แสนกลางงาม เอ เซเว่น หากไผได้เห็น F จะมัวลงไฟฝันพะวง F ติดตามสาวเอ่ยสาวงาม A เหลือใจ ลง D minor งามจริงดังคำเข้าสม ใคร งามจริงดังคำเข้าสม หากได้สุขสมลง A นะครับ สมชื่นชมกับน้อง B flat สมใจ เอ เซเว่น แล้วมา D minor อายขอไฟฟันแต่นางเดียว ขอของเกี่ยวยิ่งอื่นใด B flat เฝ้าแต่ลงไหลไฟฝัน ใจ บอง โอ้ นี่ท่อนฮุกเลยครับ B flat นะครับโอ้ โอ้ กุหลาบสวรรค์ โอ้ กุหลาบมา A นะครับโอ้ กุหล บสวรรค์ D minor เมืองปากซัน F เมืองปากซันที่อ้ายยังฝันฝันหมายปอง ใจ G minor นะครับ G minor ใจ ใจ อ้ายหวัง F ประคอง E major เซเว่น กดเส้นเดียวนะสายที่ห้า ใจ อ้ายหวังคู่เคียงประคองกุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงคำลงน้ำสั่นผู้บริคันน้ำสั่นไหลผ่านสายดี และเห็นหมู่สาวเจ้าล่องลอยหมู่ป้าใหญ่น้อยลอยเล่น สิ้นแสงสุรีสดสีแสงจันทร์ โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากซันที่อ้ายยังฝันหมายปอง ใจ อ้ายหวังคู่เคียงประคองกุหลาบเป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงคำลง น้ำสั่นผู้บริคันน้ำสั่นไหลผ่านสายดี และเห็นหมู่สาวเจ้าล่องลอยหมู่ป้าใหญ่น้อยลอยเล่นทีสิ้นแสงสุรีสดสี แสงจันทร์ แดนดินถิ่นไกล เลือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้าแสนงาม หากไผได้เห็นจะมัวลงไฟฝันพะวงลงติดตามสาวเอ่ยสาวงามงามเหลือใจ งามจริงดังคำเข้าสม หากได้สุขสมชื่นชมกับน้องสมใจ อายขอไฟฝันแต่นางเดียวบ่ขอยอมเกี่ยวยิ่งอื่นใดเฝ้าแต่ลงไหลไฟฝัน ใจปอง โอ้ กุหลาบสวรรค์ แห่งเมืองปากซันที่อายยังฝันหมายปอง ใจ อายหวังคู่เคียงประคอง เป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงคำลง น้ำสั่น ผู้บอกที่คันน้ำสั่นไหล ใสดี และเห็นหมู่สาวเจ้าล่องลอยหมู่ป้าใหญ่น้อยลอยเล่นขี่สิ้นแสงสุรีสดสี แสงจันทร์ โอ้ กุหลาบสวรรค์ เมืองปากซันที่อ้ายยังฝันไม้ปอง ใจ อ้ายหวังคู่เคียงประคอง เป็นสีดังทองเมื่อยามแสงส่องจากดวงสุรี ยามแลงคำลงน้ำสั่นโอ้โบนี่คันน้ำสั่นไหลผ่านใสดี หมู่สาวเจ้าล่องลอยหมู่ป้าใหญ่น้อยลอยเล่นขี้ดินแสงสุรีสดสี แสงจันทร์ ครับเพื่อนๆ เพลงนี้นะครับที่เล่นให้ดูหลายๆรอบเนี่ยเพื่อจะเน้นให้ดูว่า Chords ที่ใช้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ Chords ที่ที่แต่ละวรรคแต่ละท่อนนะฮะ แล้วก็จังหวะนะครับมันเป็นยังไง ถึงเล่นให้ดูหลายรอบนะครับ คนที่เล่นเป็นแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับคนที่ไม่เล่นหรือคนที่ขอมานะครับ เล่นให้ดูก็จะได้เป็นไอเดียนะครับเป็นไอเดียลองไปฝึกหรือนำไปประยุกต์ดูนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบสไตล์นี้ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆบางคนก็อาจจะชอบนะฮะก็แล้วแต่ลองไปฝึกกันดู มันก็มีเขาเล่นกันหลายคนนะในในคลิป เพื่อนๆก็ลองไปเปรียบเทียบดูนะครับว่าแบบไหนมันจะ work มันเหมาะกับเรา อืม ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวจะเล่นเพลง ตำนานแผ่นดินนะฮะเพลงต่อไป มีน้องคนหนึ่งขอมารู้สึกจะนานละ สองสามเดือนละผมก็ไม่ได้เล่นให้สักทีเป็นเพลงที่เล่นยากครับ ตำนานแผ่นดินของแอดคาราบาว เล่นยากจริงๆนะเดี๋ยว แต่ฝึกไปได้เยอะแล้วล่ะครับเดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะครับยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับสวัสดีครับ